เทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แก่สัตว์เลี้ยงในชุมชนประชารักษ์ค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดย ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกหน่วยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมว พร้อมรับลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอด ด้วยทางเทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ปีงบประมาณ 2563 ของเทศบาลนครแม่สอด เพื่อขับเคลื่อนดำเนินงานการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์ที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย